เอา โอ้โห นั่น หลังนั้นติด หลังนั้นติด นั่น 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 ท่านผู้ชม เอาแล้ว เอาแล้ว ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ นู่น นู่น พุ้น นั่น ท่านผู้ชม โอ้ เอา เอา ตัวใหญ่บ่บาดนี้ เอา หลังนี้ติด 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 พุ้น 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 เห็นบ่ ท่านผู้ชม ติด เห็นบ่ พี่นาบอกแล้วว่ามันต้องขึ้นมากินน้ำตื้น นั่น นั่น หาย โอ้ นั่น ท่านผู้ชม กงของนงอยู่ เห็นบ่ นึกว่าหายไปไหน นึกว่าเบ็ดหาย นั่น เอา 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 มาลุ้นกันดู อยู่บ่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่าน พี่นามาปักเบ็ดอีกแล้วครับ หมายทางหม่องเก่า แต่เลยมาหน่อยหนึ่งเนาะ เป็นป่าขี้เกือก เขาเจ้าตีขี้ไถไว้ มีโตครับท่านผู้ชม เนาะ เดี๋ยวพี่นาสิฟ้าวปัก มื้อนี้มาแต่เว็นอยู่ บ่ทันได้มืดอยู่ ขี่ตะเว็นบ่ทันได้ตกอยู่ท่านผู้ชม นี่ครับ ตะเว็นบ่ทันได้ตกดินอยู่ นี่ เดี๋ยวพี่นาสิปัก ปักไปข้างหน้านี่ ลงไปพู้นเนาะ ห้องน้ำไหลนี่ น้ำมีโตท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่นาสิปักไว้นี่นะ เนี่ย หมานๆ โอ้ ปัก เดี๋ยวคือปักขึ้นไปพุ้น ปลาหุบในสระนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวคือสิออกมาจากหม่องนี้เนาะ ไปทางนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวพี่นาไปปักทางพุ้นต่อ ค่อยย้อนกลับมา มุมนี้แหละวะ หลังนี้ มันๆ ท่านผู้ชม นี่สวยมาก ลุ้นตอนยามครับ 2 ทุ่มกว่ากับ 3 ทุ่มละ มายามเบ็ดกันเนาะ ไป ไปลุ้นกัน จะได้โตปะ หลังนี้ยังอยู่คือเก่า นี่ เขียดตะปาดเขียว โอ้ ไฟนี่สว่างดีจัง หลังนี้ยังอยู่ท่านผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชมเบื้องหลังเนี่ย เห็นปะ มันตีขึ้นไปข้างเทิง โอ้ เอา เดี๋ยวพี่นายเปลี่ยนเหยื่อก่อน โอ้ โอ้ ท่านผู้ชม หลังนี้ติด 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 พุ้น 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 เห็นปะ ท่านผู้ชม ติด เห็นปะ พี่นายบอกแล้วว่ามันต้องขึ้นมากินน้ำตื้น นั่น นั่น ท่านผู้ชม นั่น นั่น ว่าแล้วมันต้องมาขึ้นมากินน้ำตื้น แม่นอีหลี ติดแล้ว ได้แล้ว หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม ท่านผู้ชม มาเลย ท่านผู้ชม โอ้ หลังนั้นติดละ นะ เดี๋ยวไปเก็บปลากัน ออกว่าตาเลยท่านผู้ชม เสียงกบฮ้องเต็มเลยท่านผู้ชม โอ้ หลังนี้ติด ตาย เดี๋ยวพี่น้ามาเก็บปลา โอ้ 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 ท่านผู้ชม หลังพุ้น นู่น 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 เห็นปะ โอ้ นี่ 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 ท่านผู้ชม น้ำขุ่นคัก ตัวใหญ่ปะ นั่นแหละท่านผู้ชม โอ้ บ่ใหญ่ปานใด นี่ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่าละเนาะ กับหมายป่าขี้ไถนี่ ป่าขี้เทือกเนาะ ทีนั้นก็ได้มาสี่โต เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้ากันต่อเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี FC สวัสดียามเช้าๆ พี่นาตื่นสาย 7 โมงกว่าเนาะ ปลามาเก็บเบ็ดครับท่านผู้ชม ป่าขี้ไถนี่เนาะ เมื่อคืนได้ไปสี่โต มาเบิ่ง มาลุ้นกันท่านผู้ชมตอนเช้านี่ สิได้พอได้อ่อมบ่ ท่านผู้ชม หลังนี้คือหมู่ปุรุษ อยู่บ่ โอ้ คือเงียบแท้ ลองเบิ่งดิ อยู่บ่เนาะ โอ้ อยู่ ค่อน้อย มาค่อน้อย ท่านผู้ชม พอได้อ่อมละ เช้านี้บ่แห้วละ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มปลาค่อน้อย ใส่แกงอ่อมท่านผู้ชม ตัวโลไปได้เบิดเนาะ เอา เก็บไปทีละแต้ม ท่านผู้ชม ตั้งกระโดกกระเด เอา โอ้โห นั่น หลังนั้นติด หลังนั้นติด นั่น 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 ท่านผู้ชม เอาแล้ว เอาแล้ว ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ นู่น นู่น พุ้น นู่น ท่านผู้ชม โอ้ เอา เอา ตัวใหญ่บ่บาดนี้ เอา มา เดี๋ยวมาลุ้นกันท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ใส่อ่อม ใส่อ่อม ติดออกเบ้าตาเลยท่านผู้ชม แต้มที่สองมาแล้ว ใส่อ่อม ใส่อ่อม เอ้า เฮ้ย หลุดพอดี เกือบบ่ได้ ไปเข้าถุง เกือบท่านผู้ชม โอ้ ตีเหยื่อ เดี๋ยวต้องมาปักใหม่ท่านผู้ชม เอา หลังนี้ ติดอยู่ ตายแล้วมั้ง โอ้ ปลาเกลือท่านผู้ชม ไซส์เดียวกันเลย ปลาปีนี้ ใส่ปลาเกลือครับ นี่ เกือบ ปลาเกลือท่านผู้ชม แต้มที่ 3 ทอด เดี๋ยวมาซ้ำท่านผู้ชม เบิ่งหมาย หมายป่าขี้ทาดนะ ขี้เทือก เขาเจ้าคาดนาไว้ มีโต หาอยู่หากินก็บ่แน่นอนดอกเด้อ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ บางทีก็ได้หลาย บางทีก็ได้หน่อยเนาะ แต่พี่นาก็สอบหา พยายามถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เอา หลังนี้หายท่านผู้ชม หาย โอ้ นู่น ท่านผู้ชม กงของนงอยู่เห็นปะ โอ้ คันถอน อยู่ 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 ท่านผู้ชม นี่ แต้มที่ 3 เอ้ย แต้มที่ 4 ท่านผู้ชม สำหรับเช้านี้ หาอยู่หากินกันจังซี่แหละ ได้หลายได้หน่อยเนาะท่านผู้ชม นี่ บางมื้อก็ได้ บางมื้อก็บ่ได้ แต้มที่ 4 ครับ สี่แต้มละ บางมื้อก็หลายหลาย บางมื้อก็หมานคัก สรุปยอดเช้านี้เนาะ โอ้ ขวยมดแดง พอได้อ่อม ได้ปลาป๊อกสี่ตัวท่านผู้ชมเนาะ พอได้แกงอ่อม พี่นาก็ขอขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ ท่านผู้ชม แล้วก็ FC ทุกท่านเนาะ ที่ติดตามรับชม ช่องวิถีชีวิตคนในเมืองมาตลอดเนาะ กะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อท่านผู้ชม พี่นาก็สิมีคลิปดีๆให้กะมาฝาก มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้รับชมกัน ขอขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำ คลิปนี้ก็พี่นาก็สิขอจบส่ำนี้แหละ เพราะใกล้ 8 โมงแล้ว เดี๋ยวพี่นาสิไปเฮ็ดงานแล้ว ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ ติดตามคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย